ไว้ ครับคุณพยอง เสือก
ช่าง นายให้กุญแจมาคืน
อ๋อเรียบร้อยแล้วเหรอ บอกนายต่อด้วยนะจะใช้รถยี่ห้ออะไรบอกนะมีเพียบเลย
นี่เงิน ฉันจะให้แกหมดนี่เลยนะ ถ้าแกต้องการอีกฉันจะหามาให้อีกนะแต่ตอนนี้ฉันไม่มีเงินไทยติดตัวเลยอะ เอาไปสิ เงินนี่มันมากพอที่ได้พวกแกอยู่สบายกันเป็นปีๆเลยนะ ปล่อยฉันไปเถอะนะ ถ้าต้องการฉันจะขอคุณพ่อมาให้อีก
ถึงตอนนั้นนะครับ นายก็มีหวังได้แค่ลูกปืนน่ะ
ฉันสาบานจริงๆนะฉันจะขอมาให้ ฉันจะไม่บอกตำรวจด้วยฉันจะไม่บอกคุณพ่อว่าแกเอามือสองข้อมาโดนตัวฉันว่าแกจับฉันเหวี่ยงลงมาบนแพเนี่ยฉันจะอภัยให้แกหมดเลยนะฉันจะไม่เอาเรื่องอะไรเลย
น่าสงสาร แต่ผมเชื่อนาย ถ้านายสงสาร ผมก็สงสาร
แต่บังเอิญผมไม่มีความสงสารเหลือให้ใครทั้งนั้น คุณรู้ไหมเพราะอะไร เพราะมีใครบางคนมันแย่งเอาไปจากชีวิตของผมหมด ผมไม่มีเหลือ แม้กระทั่งความรัก ความหวัง ความฝันของผมมันหมดลงไปแล้ว แม้แต่ความสงสาร
แกต้องปล่อยฉันไปนะไม่งั้นฉันจะเอาตำรวจมาลากคอแกเข้าคุกทั้งหมดนี่เลย
อ๋อฤทธิ์มากเลยนะ มานี่
โอ๊ย โอ๊ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยฉันด้วยปล่อยฉันไปอ้าวฉันเจ็บ ไอ้บ้าฉันเจ็บแล้ว
ลงไป
ช่วยด้วย
อยู่อย่างนั้นแหละ หายใจไม่ออกก็ไม่ต้องหายใจ แต่ถ้าอยากมีชีวิตอยู่แล้วก็ ดิ้นสิ ดิ้นให้รอด ชีวิตผม อยู่ได้เพราะอะไร เพราะผมดิ้น ดิ้น ดิ้นสิ ดิ้น
เฮ้ยกอง
ครับนาย เองเดินล่วงหน้าไปก่อนนะ
ใครตาย
อ๋อ นางบัวศรีครับนาย มันตายเมื่อคืนเนี่ย นี่ตำรวจเพิ่งชันสูตรศพไปเมื่อเช้านี่เองครับ นี่ผมกำลังจะนำศพมันไปวัดนะครับ
นางบัวศรีคนที่
ครับ นางบัวศรีเด็กสาวบ้านป่าที่เข้ามารับใช้คุณพยองนะครับ เมื่อคืนนี้ มัน
เดี๋ยวพอละ เองไม่ต้องพูดอะไรนะ สั่งพวกคนงานให้ปิดป่าให้เงียบห้ามพูดเรื่องนี้เด็ดขาดเลย แล้วไปตามพยองมาพบข้าเดี๋ยวนี้
คุณพยองไม่อยู่ครับ
อ่ะ
เข้าเมือง
อะไรวะ
นะแกะเชือกเร็วๆเว้ย จะเป็นไงบ้างเนี่ย ไม่รู้ แกะเชือกสิเอาหัว เออ โอ้ย โอ้ยเว้ย
นาย นี่มันอะไรกันเนี่ย ใครอ่ะทำไมต้องลากกันมาด้วยอ่ะ เป็นหรือตายเลยนายก่อ
ยังไม่ตายครับนาย
แปลก ทนดีเหมือนกันนี่ ใครบอกว่าพวกผู้ดีผิวบางเป็นพวกเปราะ แต่ก็ยังมีอีกหลายวิธีที่ทำให้ไม่รอด นะกอไอ้ทัว
ครับนาย
ครับ แบกขึ้นไปข้างบน
ดีๆนะเว้ยหนึ่งสองสาม ได้
นี่มันอะไรกันอ่ะนายกอ ใครอ่ะ
ไม่รู้
เป็นหรือตาย
ไอ้ทัวเร็ว
ไอ้ทัว
อะไร
ใครวะ
ไม่รู้กระเป๋าหนัก
เปิดหน่อยได้ไหม รักสะกดด้วยใจ
ระวังครับระวังครับลุงคอระวัง
ไม่ใช่ด้วยมือ
ไหนครับไว้ไหนครับนาย
เอาไปไว้ในห้อง
เอาห้องไหนแล้วครับมันมีสองห้องอะครับ
โถห้องไหนก็ได้ประตูมันเปิดทะลุถึงกันก็ไอ้ถั่วมึงเนี่ยถั่วจริงๆเลย
เอาก็เปิด ระวังระวังระวังครับ
เข้าไปเดี๋ยวเขาตามเข้าไป
แม่เลี่ยม
ค่ะ
ผู้หญิงคนนั้นอยู่ในฐานะเมียผม เมียนะ ไม่ใช่แม่ ดูแลแต่พอสมควร ห้ามรับใช้
ค่ะ
งานเฉพาะกิจผมเสร็จแล้วใช่ไหมครับนายจะได้กลับบ้าน
ขอบใจมากนะนะกอ
ฉันยังไม่ตายเนี่ย
ไม่ตายหรอกค่ะ คุณฟื้นแล้วค่ะ เสื้อเนี่ยฉันเปลี่ยนให้เอง
นี่มันที่ไหนอะ
ที่
แกมันไอ้โจรชั่ว แกเกือบจะฆ่าฉันอยู่แล้วนะ
แต่คุณก็รอดมาได้นี่ ทนนี่ ทนสมกับที่คุณมีเลือดเหี้ยมอำมหิตอยู่ในตัวคุณ แต่ผมก็ไม่รู้นะ ว่าคุณจะทนได้นานสักเท่าไหร่
แกจะฆ่าฉันเหรอ ฉันไม่ทำอะไรให้แก ทำไมแกต้องฆ่าฉันด้วย
คุณไม่ได้ทำ แต่คุณต้องรับผิดชอบ จงหนี ผมขอเตือนให้คุณหนี เพราะถ้าผมเป็นคุณ ผมจะหนี
ฉันหนีแน่ ยังไงฉันก็ต้องไปจากที่นี่ ไม่ต้องท้าฉันหรอก
ที่เนี่ยเป็นป่าลึกนะคุณ มีทั้งเสือ สิงโตแล้วก็ช้างป่า มันฉีกคุณให้เป็นชิ้นๆแน่ คงน่าขำนะ ลูกสาวคนเดียวของนายอิทธิพล ผู้ร่ำรวยจากธุรกิจเหมือง ต้องมาเป็นอาหารสัตว์ป่า ฟังดูแล้วมันน่าทุเรศ ไม่มีแม้กระทั่งป้ายชื่อหรือหลุมฝังศพ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะตายเมื่อไหร่ยังไง
ฉันจะฆ่าแก ไอ้โจรบ้า
ผมชอบนะ ผู้หญิงที่คุกเข่าร้องขอชีวิตต่อหน้าผม ถ้าคุณทำ ผมอาจจะปล่อยคุณไปก็ได้
ไม่มีวันที่คนอย่างฉันจะคุกเข่าขอร้องให้โจรอย่างแกหรอก
เมื่อไหร่ที่คุณพร้อมจะคุกเข่า คุณมาบอกผมแล้วกัน
ไปฉันไปนะไอ้โจรบ้า ไอ้บ้าไปฉันไปฉันไม่รักเลยทำไม ฉันจะขังไว้ทำไม ไปฉันไปแล้วนะใครก็ได้ช่วยฉันด้วย ไปฉันทำไมสิ มาไว้ที่นี่ทำไม ฉันจะกลับบ้าน ไม่อยู่ที่นี่ ใครก็ได้ช่วยฉันด้วย ไอ้คนบ้า ช่วยฉันด้วย
เป็นไงวะช่าง รถซ่อมเสร็จยัง
อ๋อซ่อมเสร็จแล้วครับแต่ยังไม่ลองเครื่องนะฮะตอนนี้ผมให้เด็กทำความสะอาดภายนอกอยู่นะครับ
เฮ้ย เอ็งรู้ได้ไงวะ ว่าคุณพยองอ่ะจะมารถวันนี้
คือว่าผมซ่อมเสร็จพอดีนะครับก็เลยให้เด็กทำความสะอาดไม่รอเลยครับผมนี่ครับกุญแจครับ รถทางนี้ครับ เฮ้ยเร่งมือหน่อยเร่งมือหน่อยเจ้าของเขามาเอาแล้วเร็ว นี่ครับทางนี้ครับ เดี๋ยวผมช่วยครับเร็วๆจะได้เร็วๆฮะ
ดีดีดี รถคันนี้เนี่ย นายเขาต้องการจะเก็บไว้ให้น้องหนูตอนกลับมา เองต้องรักษาให้อยู่ในสภาพที่ดีที่สุดเข้าใจไหม ครับ เพราะอย่างน้อยเนี่ย น้องหนูจะได้รู้ว่าข้าเนี่ย รอการกลับมาของน้องหนู
พอคุณหนูทวินวิกากลับมาจากเมืองนอก คุณพยองก็จะเป็นเจ้าของเมืองโดยสมบูรณ์ด้วยการ